มื้อนี้มาเที่ยวสะพานเทพสุดานะครับเด้อมื้อนี้บ่ได้ขายกล้วย หยุดสงกรานต์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ บรรยากาศดีๆพี่น้อง สะพานเทพสุดา บรรยากาศดีดีพี่น้องลมแรงเย็นสบาย